คุณเป็นอีกคนหนึ่งหรือไม่ ที่หลงเข้ามาใน มิติ ผีเฮี้ยน ฮะเฮ้ยอะไรวะ สวัสดีครับพบกับมิติผีเฮี้ยน เรื่องเล่า ผีตาน้อยเฝ้าสวน เมื่อครั้งสมัยผมยังเป็นเด็กอยู่อายุก็ประมาณสัก แปดถึงเก้า ขวบเห็นจะได้ ผมเนี่ยเป็นคนที่ซุกซนตามวัยนั่นแหละครับ บ้านผมนั้นจะอยู่ในสวนแถวฝั่งธนบุรีนี่เอง ผมจะชอบลุยน้ำข้ามคลองไปเล่นตามสวนต่างๆข้างบ้านอยู่เป็นประจำ แอบไปยิงนก ตกปลาบ้างบางครั้งก็แอบไปลักผลไม้ของสวนตรงข้ามบ้านซึ่งจะปลูกผลไม้ไว้มากมายเช่น มะไฟ มะปราง มะพูดรวมถึงเงาะและลำไยก็มีนะครับ ผลไม้ต่างๆก็จะสลับสับเปลี่ยนกันออกลูกตามฤดูกาล จะมีให้เก็บกินตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งสวนผลไม้ต่างๆที่ผมแอบเข้าไปลักขโมยกินนั้นเขาก็รู้แต่ไม่ว่าอะไรเพราะจะรู้จักและสนิทสนมกันเกือบทุกสวนเลยก็ว่าได้ แต่มีอยู่สวนหนึ่งที่เจ้าของสวนเนี่ยจะหวงมาก เข้าไปเก็บกินไม่ค่อยได้แกจะเฝ้าดูแลสวนของแกนั้นตลอดเวลา รวมทั้งมีเจ้าหมาดุอยู่ สี่ถึงห้า ตัวที่คอยเฝ้าบ้านและเฝ้าสวนของแก อย่างไม่คลาดสายตาเลยทีเดียว แต่ยิ่งเข้าไปในสวนยากเท่าไหร่ มันก็ทำให้ผมอยากเข้าไปมากขึ้นเท่านั้น ก็อย่างว่านะครับในช่วงนั้นมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่มันยั่วน้ำลายมากในสวนแถบนี้มีสวนนี้สวนเดียวที่ปลูกมัน มันคือต้นมะพูดนะครับ ต้นมะพูดเนี่ยจะเป็นต้นสูงแต่ปีนง่าย ผลของมันเนี่ยเวลาสุกงอมเต็มที่เนี่ยก็จะมีสีเหลืองรสชาติหอมหวานมากเลยนะครับจึงเป็นที่เพ่งเล็งของผมและอยากลิ้มรสจนอดใจไม่ได้ผมจึงแอบเข้าไปในสวนของแกอ้อ ผมลืมบอกไปนะครับ เจ้าของสวนนี่แกชื่อตาน้อยนะครับ ตาน้อยเนี่ยแกเป็นคนที่หวงสวนผลไม้ของแกมาก วันนั้นเนี่ยผมตั้งใจลุยเข้าสวนตาน้อยอย่างไม่เกรงกลัวแกแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ลูกมะพูดเนี่ยมันยั่วยวนกวนใจผมมากเลยนะครับ เออก็อย่างที่บอกนะครับ ลูกมะพูดเนี่ยมันจะมีรสชาติที่หอมหวานมากนะครับ เมื่อเข้าไปในสวนแล้วเนี่ยต้องลุยท้องร่องเข้าไป เพราะไม่มีสะพานทอดไว้นะครับ เวลาตาน้อยเนี่ยเข้ามาในสวนเนี่ยแกก็จะแบกไม้กระบอกมาด้วย เพื่อเอาไว้ทอดข้ามท้องร่อง เมื่อแกข้ามเสร็จ แกก็จะดึงไม้กระบอกไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ขโมยเข้ามาได้ง่ายๆ นั่นเองแหละครับ ผมจึงต้องลุย ท้องร่องเนี่ยข้ามไปเพื่อที่จะเก็บลูกมะพูด เมื่อผมขึ้นมาบนร่องสวนสำเร็จ ผมก็ตรงไปยังต้นมะพูดทันที รีบปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แล้วเลือกหาลูกที่สุกงอมมาใส่ปากทันทีแหม มันช่างหอมหวานอร่อยอร่อยอะไรเช่นนี้สมใจที่อยากกินมานาน ผมได้ปีนเก็บกินอยู่บนต้น อย่างอร่อยอร่อย มีลมเย็นพัดอย่างสบาย สักพัก ผมได้ยินเสียงหมาเห่า มันใกล้เข้ามา เอ ผมก็สงสัยว่าไอ้หมาเนี่ย มันจะเห็นเราหรือเปล่านะ ผมจึงมองไปตามเสียงหมาที่มันเห่า ผมก็รู้สึกว่ามันกำลังจ้องมองมาทางผมแล้วครับ ทันใดนั้นเองเนี่ยตาน้อยเนี่ย แกก็เดินแบกไม้กระบอกมาแล้วก็สะพายปืนลูกซองยาวนะครับ แกกำลังจะข้ามมาในร่องสวน ผมจึงหยุดเก็บลูกมะพูดทำตัวนิ่งๆไว้ ตาน้อยแกจะได้ไม่เห็นไงครับ แต่ไอ้หมาเจ้ากรรม ที่มันลุยล่องสวนนำหน้าตาน้อยมา มันดันเห็นผม มันรีบวิ่งเข้ามายังใต้ต้นมะพูดที่ผมปีนอยู่และส่งเสียงเห่าเรียกเจ้านายมันอย่างไม่หยุด ส่วนตาน้อยเองเนี่ยแกเดินตามมาแล้วเงยหน้าขึ้นมองมายังที่ผม แกตะโกนบอกให้ผมลงมาจากต้นมะพูด แกบอกว่า เฮ้ย ไอ้ตัวเล็ก ลงมาจากต้นมะพูดเดี๋ยวนี้นะมึง ไอ้ห่ามาแอบลักกินลูกมะพูดของกูหรือไงวะ ผมตอบแกไปว่า เปล่า มาปีนเล่นเฉยๆ แกบอกให้รีบลงมา ถ้าไม่ลงกูจะเอาขี้โคลนปาใส่นะโว้ย ผมเองไม่ได้กลัวตาน้อยหรอกนะครับ ผมกลัวไอ้เจ้าหมาสี่ห้าตัวที่กำลังล้อมต้นมะพูดอยู่มากกว่า ผมได้ตัดสินใจกระโดดจากต้นมะพูดลงไปในท้องร่องสวนทันที แล้วดำน้ำไปโผล่ไกลจากจุดนั้นพอประมาณ พอผมโผล่จากน้ำขึ้นมาตาน้อยเห็นเข้า แกได้เอาขี้โคลนเนี่ยปาใส่ผมทันที ผมได้รีบว่ายน้ำหนีไปขึ้นตลิ่งอีกฟากหนึ่งตาน้อยแกชี้หน้าผมแล้วบอกว่า ระวังตัวให้ดีนะมึง ผมก็หัวเราะแหะ <laughs> แล้วรีบวิ่งไปข้ามท้องร่องอีกฟากสวนหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องราวที่ตาน้อยยังมีชีวิตอยู่ ต่อมาอีกสองถึงสามปีเนี่ย ตาน้อยเนี่ยแกได้เสียชีวิตลง เรื่องราวที่น่าขนพองสยองเกล้าก็ได้เริ่มเกิดขึ้น ชาวบ้านที่เดินผ่านสวนตาน้อยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตาน้อยเนี่ยแกชอบหลอกชาวบ้าน มาให้เห็นเป็นตัวเป็นตน ทั้งกลางวันและกลางคืน บางคืนก็จะมีเสียงสุนัขเห่าหอนกันเป็นทอดๆ บางครั้งก็จะได้ยินเสียงลากทางมะพร้าวดังแกรกแกรก แต่พอมองไปก็ไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีอะไร ไม่มีใคร ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ชาวบ้านรายหนึ่งได้เข้าไปในสวนของตาน้อย พร้อมทั้งตะข่ายดักปลา กะว่าคงจะได้ปลาตัวใหญ่มาทำอาหารกินในเย็นนี้ พอวางตะข่ายเสร็จขึ้นจากน้ำมาอยู่ริมตลิ่ง กะว่าจะไปต้อนปลาจากหัวล่องสวนมาให้ติดตะข่าย แต่ยังไม่ทันได้ก้าวเท้าไป ก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างเนี่ย ตกลงมาในท้องร่อง เสียงดังตูม ทำให้แกสะดุ้งเฮือก รีบมองหาสิ่งที่ตกลงมา แต่มองหาเท่าไหร่เนี่ย ก็มองไม่เห็น มองไม่เจอ แต่น้ำในท้องร่องเนี่ย ก็ไม่กระเพื่อมแม้แต่นิดเดียว เอ แล้วมันคืออะไรวะที่หล่นลงมา แกมองซ้ายมองขวาก็เห็นตะข่ายดักปลาเนี่ยกระตุกอย่างแรงคล้ายมีปลาใหญ่เนี่ยมาติดแกจึงรีบโดดลงน้ำอีกครั้ง เพื่อที่จะได้ไปยกตะข่ายดูปรากฏว่า ไม่มีอะไรติดขึ้นมาเลย แล้วมันคืออะไร ที่ทำให้ตะข่ายกระตุกอย่างแรง ทันใดนั่นเองมีอะไรบางอย่างหล่นลงมาตรงหน้าน้ำแตกกระจายเฮ้ย อะไรร่วงลงมาวะเนี่ย สิ่งที่แกเห็นมันคือหัวคนเฮ้ยนี่มันหัวตาน้อยนี่หว่าใบหน้าของตาน้อยนั้นดูน่าเกลียดน่ากลัวมากดวงตาทะมึงทึง จ้องมองคนหาปลาอย่างจะกินเลือดกินเนื้อเลยทีเดียว หัวตาน้อยนั้นน่ะค่อยๆจมลงในน้ำทีละนิด ทีละนิด คนหาปลาถึงกับตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกเลย พอตั้งสติได้ก็รีบขึ้นจากน้ำใส่เกียร์หมาวิ่งออกจากสวนทันทีแกบอกทุกวันนี้พอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทีไรต้องรีบทำบุญตักบาตรไปให้ตาน้อยทันที ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผู้ที่ได้เคยประสบพบเจอวิญญาณของตาน้อยได้เล่าให้ฟังว่าวันนั้นได้เข้าไปในสวนของตาน้อยเพื่อที่จะเข้าไปลักเอาลำไยมากินแต่ก็เจอกับวิญญาณของตาน้อยเข้าอย่างจัง ขณะกำลังสอย พวงลำไยอยู่นั้น เหมือนมีคนกำลังจ้องมองอยู่และได้ยินเสียงเหมือนคนพูดแต่ ฟังไม่ได้ศัพท์ ฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรพยายามเอียงหูฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องสักพัก ก็มีขี้โคลนเนี่ยปลิวเข้ามาโดนตัวของแก ขณะที่กำลังเก็บลำไยอยู่แกก็พยายามมองหาว่าใครวะที่มาปาขี้โคลนใส่กูเนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครสงสัยว่าต้องมีใครแกล้งกูแน่เลย อย่าให้กูรู้นะเว้ย จากนั้นเหมือนมีน้ำอะไรเนี่ยบางอย่างเนี่ยหยดใส่หัวของแก แกจึงได้เงยหน้าขึ้นไปมอง ตอนที่แกเงยหน้าขึ้นไปมองนั้นเนี่ย แกก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรหรอกนะครับแต่ว่าแกมองขึ้นไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นร่างดำๆตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร คิดว่าเป็นนกแต่เอ๊นกอะไรวะมันตัวใหญ่เท่ากับคนเนี่ยมองไปมองมาพิจารณาดูให้แน่ใจปรากฏว่า มันค่อยๆไต่ลงมาหา พอใกล้ระยะสายตาที่มองได้เห็นชัด เฮ้ย นี่มันตาน้อยนี่หว่า ชี้หายแล้ว กูโดนตาน้อยหลอกแล้วหรือวะเนี่ย จากนั้นร่างที่กำลังไต่ลงมาก็หล่นตุ๊บลงมาคาอยู่ที่กิ่งลำไยตรงหน้าของแกพอดี โอ้ย หัวใจกูเนี่ยหลุดลงไปอยู่ที่ตะตุ่ม ขนหัวกูเนี่ยโอ้โห ลุกสู้ขึ้นมาทันที รีบปีนลงมาอย่างเร็ว พอถึงโคนต้นลำไยก็โกยแนบอย่างไม่เหลียวหลังมามองอีกเลย เรื่องของตาน้อยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นเนี่ยไม่เคยเจอวิญญาณของตาน้อยหรอกนะครับ เพราะตั้งแต่วันนั้นที่ผมเข้าไปลักลูกมะพูดของแก ผมก็ไม่เคยเข้าไปในสวนของตาน้อยอีกเลย นี่แหละครับ เรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยมันไม่ดีเอาเลยนะครับ ของของใครเนี่ยใครเขาก็หวงกันทั้งนั้นแหละครับ ส่วนวิญญาณของตาน้อยเอง ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในมิติผีเฮี้ยน เพื่อที่จะรอวันหลุดพ้น แล้วไปผุดไปเกิดใหม่ ในภพภูมิที่ไม่สามารถระบุได้ว่าจะไปเกิดที่ไหน เกิดเป็นอะไร ดังนั้นเราเราท่านท่านไม่ควรประมาทในชีวิต ควรเร่งทำบุญทำกุศลไว้ให้จงดี สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปของผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ